พลังงานจังหวัดอำนาจเจริญครับได้มีการจัดกิจกรรมเปิดบ้านพลังงานตามโครงการ Waste to Energy สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ ตำบลโนนน้ำแทง อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ นายชนะชัชวาลวงศ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเปิดบ้านพลังงานโครงการ Waste to Energy สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการด้านพลังงาน มีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการคณะครูนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเทื่อนี้ โดยนายธนกรสอนอาจ พลังงานจังหวัดอำนาจเจริญได้กล่าวถึงกิจกรรมเปิดบ้านพลังงาน ภายใต้โครงการ Waste to Energy สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนว่าสืบเนื่องมาจากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ประกอบไปด้วยอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาขยะมูลฝอย ที่นับมื้อมีปริมาณหลายขึ้น ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร และการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ก็เลยมีการขออนุมัตินะครับในการดำเนินการโครงการ Waste to Energy สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับก็มีการมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาขออภัยครับให้สำนักงานพลังงานจังหวัดในกลุ่มจังหวัดทั้ง 4 จังหวัดดำเนินกิจกรรม โดยขั้นแรกก็เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนทุกภาคส่วนในกลุ่มจังหวัด ได้มีความรู้ในแนวทางการพัฒนาพลังงานขยะ จากการนำขยะมาแปรรูป มาเปลี่ยนเป็นรูปพลังงาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วม ลดการขัดแย้ง และก็เป็นการยอมรับของประชาชน หากมีการลงทุนพัฒนาโครงการ Waste to Energy ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขึ้นในอนาคต โดยทางสำนักงานพลังงานจังหวัดอำนาจเจริญก็รับมอบหมายจากทางจังหวัดให้ดำเนินโครงการนี้นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ในการจัดการขยะและเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงาน แก่ประชาชนทุกภาคส่วนในจังหวัดอำนาจเจริญ ทั้งกิจกรรมนอกดอ โดยการอบรมให้ความรู้ในการบริหารจัดการขยะ และเปลี่ยนขยะเป็นพลังงานให้แก่แกนนำและแกนนำก็ไปดำเนินการถ่ายทอดส่งต่อความรู้แก่ประชาชนทั่วไป กิจกรรมต่อมาคืออบรมให้ความรู้แก่เยาวชนในสถานศึกษา มุ่งหวังให้เยาวชนนะครับได้มีความรู้ในการบริหารจัดการขยะ และการเปลี่ยนขยะเป็นพลังงานหลายขึ้น และกิจกรรมที่ 3 นั่นคือการอบรมให้กับส่วนราชการและกระท้องถิ่นให้ความรู้ในเรื่องของ การจัดการขยะนะครับแก่ส่วนราชการและกระท้องถิ่น ส่วนกิจกรรมสุดท้ายคือการเปิดบ้านพลังงาน เป็นการสร้างความรู้นะครับให้หลายขึ้น โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วยนักเรียนนักศึกษา ประชาชน และก็ผู้แทนส่วนราชการเข้าร่วมกว่า 150 คน ทางนี้ยังมีการจัดเวทีเสวนาการประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงาน การจัดนิทรรศการให้ความรู้ด้านพลังงานโดยศูนย์บริการวิชาการที่ 6 จังหวัดอุบลราชธานี สำนักถ่ายทอดและเผยแพร่เทคโนโลยี กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน และสำนักงานพลังงานจังหวัดอำนาจเจริญ โรงเรียนอนุบาลลืออำนาจ รวมถึงโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญครับ